เอ้าไหนๆก็ไหนๆละเรื่องของอาหารการกินอันนี้ก็ถือว่าเมนูเด็ดนะครับมีอีกหนึ่งเมนูเด็ดของคนไทยหนอนไหมดักแด้เอาไปทอดหอมๆกรุ่นๆเนาะเวลามากินอื้อหือ
อืม ค่ะ อา กรอบๆ กรุบ
แต่ว่าบางเว็บไซต์ครับ
ๆค่ะ
หรือการประเมินอาหารยอดเยี่ยมเนี่ย Tasteatlas เคยให้ประเทศไทยของเรานะครับมีเมนูอาหารยอดเยี่ยมหลายต่อหลายเมนูด้วยกันนะครับแต่พอมาคราวนี้บอกอาหารทอดยอดแย่ สิบอันดับครับปรากฏว่าหนอนไหมดักแด้ติดอันดับสองยอดแย่ครับคุณผู้ชมครับ
อืม มันจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
นั่นนะสินั่นนะสิ
โอ้โฮ
ทั้งทั้งที่ในเมืองไทยของเราเมนูนี้ขายดิบขายดีแล้วคนติดอกติดใจแล้วเขาบอกว่าหนอนไหมดักแด้พวกนี้โปรตีนสูงด้วย
เออค่ะ ขายดีนะ อืม
มันจะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงแต่มันเป็นไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
อ่ะไปดูกันนะครับรายละเอียดของเรื่องนี้หนอนไหมทอดกรอบๆร้อนๆนะครับคลุกเคล้ากับซอสอร่อยสุดๆนะครับแต่ว่า Tasteatlas ครับได้จัดอันดับเขาเป็นเว็บไซต์อาหารชื่อดังระดับโลกนะครับจัดอันดับเจ็ดสิบอาหารทอดยอดแย่ทั่วโลกเลย
อืม
ปรากฏว่าของเราติดอันดับสองครับ
โอ้
มันเป็นไปได้ยังไง
ขัดใจ ขัดใจเป็นไปได้ยังไงเออ
เออถ้ามาถามคนไทยคนไทยจะให้เป็นอันดับหนึ่งยอดเยี่ยมอาหารทอด
อา
เออแต่นี่เป็นอันดับสองยอดแย่นะครับแต่ว่าเราไม่ติดอันดับหนึ่งเพราะอันดับหนึ่งเป็นของเพื่อนบ้านเราครับคือกัมพูชา
ค่ะ <chuckles> อืม
ของเขาคือแมงมุมทอดของกัมพูชาอันดับหนึ่งส่วนของเราเนี่ยหนอนไหมดักแด้พวกนี้อันดับสองอ่ะ
อ๋อ อืม แต่น่ะ เมนูนี้ไม่น่าจะเป็นอาหารยอดแย่นะเพราะบอกตามตรงว่าเวลาเราไปเดินตามพวก
<laughs> นั่นน่ะสิ
walking street
โอ้ต้องมีอ่ะ
ต้องมีแล้วก็คือชาวต่างชาติก็ชอบชิมมากๆนะคะ
เออ ถูกครับถูกครับ
ทีมข่าวเราก็เลยไปดูว่าเอางี้ ดักแด้หนอนไหมทอดที่เขาว่าแย่ติดอันดับสองเนี่ย ไปดูจริงๆ จะแย่จริงหรือเปล่า ก็เลยไปที่ตลาดนัดวันเสาร์ที่เทศบาลตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ เดี๋ยวพาไปดูร้านเล็กๆร้านนี้ สองแม่ลูกก็คือนางสาวพัชรีอายุ สี่สิบสอง ปี และนางสาวธนิสตาทองประสมลูกสาวค่ะ ทั้งคู่เนี่ยกำลังวุ่นอยู่กับการทอดดักแด้หนอนไหมทอดเลยค่ะ
อืม
แล้วก็จะเห็นว่ามีลูกค้าทุกกลุ่มทุกวัย มารอเข้าคิวมารอซื้อหนอนไหมทอดแบบร้อนๆกรอบๆ แล้วขายถุงนึงไม่แพงเลย ยี่สิบบาทเองพี่บ๊อบ
ครับ
แล้วขายดีด้วยค่ะ
โอ้โหเนี่ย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 
ขายดีจริงๆ อืม ลูกค้าที่ลูกค้าที่มาซื้อก็บอกว่าอร่อยอ่ะ
<laughs> เห็นแล้ว
เป็นเสียงเดียวกันเลยอะค่ะ
น้ำลายสอเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับเอาละไม่ว่าใครจะว่ายังไงแต่ประเทศเราชอบกินก็โอเคแล้วนะครับ
อืม ค่ะ